สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมโอ monalisa Channel นะครับผม เปิดคลิปแบบใหม่เป็นไงละเจ๋งเปล่า <laughs> ใหม่ตรงไหนวะเหมือนเดิมเลย ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นลินดิสกับ Doyser นะครับผมจะทำให้ Doyser เปลี่ยนจากลินดิส rank F เป็น rank S ให้ได้นะครับผมก็วันนี้นะผมจะเล่นลินดิสจนกว่า Doyser จะยอมรับในลินดิสผมนะครับผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับให้เราชาวลินดิสของเราจะต้องอยู่ต่อไปนะยิ่งใหญ่มาก <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าผมจะทำให้ Doyser เปลี่ยนใจได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> เจอกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกันเยอะๆนะครับ Subscribe ขอ 300,000 sub นะเจอกันในเกมจุ๊บๆเราเปิดใจให้ลินดิสหน่อยได้ไหมอ่ะเปิดไมค์ก่อนตอนนี้ดอย
โอดูดับก่อนดูดับก่อนโอพิกห้าพิกห้าคุยกันได้พิกห้าคุยกันได้
ในนี้ตอนเนี้ย
กูจะเล่นจนกว่าดอยจะให้ลินดิสไป rank A อ่ะ
ไม่เอละขึ้นมาบีก็พอ
เออก็ขอมันไม่ใช่ F ก็พอ ไม่ดอยถ้าโอผ่านวิกฤตเนี้ยไปได้ดอยต้องยอมรับเลยถูกปะล่ะเพราะตัวมันเก่งมากใช่ไหมเน็ต
อ๋อโอเคโอเคงั้นดูที่เปอร์เซ็นต์ damage เนาะ
อ่ะได้โอเค
เปอร์เซ็นต์ damage ตายนะห้ามตาย
ถ้าทำดีก็เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหม
ห้ามตายห้ามตายมากกว่า kill แล้วก็ damage ต้องมากกว่า20 เปอร์โอเค
อ่าได้
เอาแล้วเอาแล้ว
ใคร main ลินดิสนะมึงรอดูเลยนะกูจะทำให้ดอยเปลี่ยนจาก rank F นะใคร main ลินดิสนะมึงดู ขอแบ
สกัด
บ protect กูนะไอ้ซุปมึงได้ยินนะ protect กูตลอดเลยนะ
ปล่อยให้ตายไปเลยปล่อยให้ตายไปเลยปล่อยให้ตายไปเลยฮะ
ดอยเนส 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 เนสโดนสกัดมา3 เกมแล้วนะ
เอ้ยหมายถึงแพ้เหรอฝั่งเราเหรอ
แพ้3 เกมฝั่งเรา
เฮ้ยถ้าตานี้ชนะแล้วมันก็ต้องมีอะไรดีอะ
ตานี้ถ้าดอยเล่นดอยชนะแน่นอนเลย
เอาจบแล้ว
เฮ้ย
ตาแรกโดนไปแล้ว
พลังดอยเซอร์
ทำไม
ตาแรก
ดี
พูดเงี้ย
โดนไปแล้วตาแรกโดนไปแล้วเน็ต
เอาโอโดนไปแล้วเหรอ
โดนไปแล้วโดนดอยไปแล้ว
เดินไปแล้ว
โดนสกัดไปแล้วเหรอยังไม่เสร็จเหรอโอ้โหดอยยังกล้าเล่นเหรอเนี่ย
มัน
โอ้ยแรงเกินไอเน็ตแรงเกิน
เฮ้ยเกินเกิน
ไอเน็ตแรงเกิน
เล่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา group up ตรงกลางเลยครับ protect กูนะเล่นเป็นสามเหลี่ยมเล่นเป็นสามเหลี่ยมเล่นแบบอัลฟาเลสเล่นเป็นสามเหลี่ยม
ดอยโชว์พลังนิดหน่อยดอย สามเหลี่ยมแบบพระเลสเฮ้ย
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเอ้ยอย่าเข้าไป
เฮ้ยมีคนเข้าไป
โอ้ดอย
อย่างนั้นดิ
แล้วมีคนเข้าไปแล้ว
มาแล้ว
เอ้ยอย่าเข้าไปอย่างนั้นดิ
ใจเย็นดอย
นักเลงนักเลงนักเลงนิดนึง
ไปแล้วจ้า
เพลงเอาไปตุบหนึ่งตุบหนึ่ง
บทเยอะจัดเลยว่ะ
อย่านะ
ดอยเนี่ยขอแบบเกมนี้ได้ไหมล่ะเนจะไม่บูลลี่สกัดเลยเดี๋ยวขอแบบหมัดเดียวหัวแตกเลยได้ไหม
เฮ้ยบนปิดบนปิดบนปิดบนให้ปิดบนก่อนปิดบนก่อนอย่าเพิ่งคอมเมนต์อย่าเพิ่งพูด
ไม่ได้ เอ้ย
มาช่วยหน่อยครับ
ปิดบนก่อนปิดบนก่อนมาอยู่มาอยู่พี่เอาดิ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 พี่เอาดิเอาดิโอ้โหทายยับเลยเฮ้ยเฮ้ยดูดิเ
เข้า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 แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้โหต่อยอ่ะโอ้โหดัดตอนนี้
ฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูดิเฮ้ยลินดิสยังโหดเลยเฮ้ย อันตีมันหมดแล้วอันตีมันหมดแล้วอันตีมันหมดแล้วติดเลสติดเลสติดเลสเอ้ยซาต้าซาต้ากูแทงอยู่เพื่อนกูแทงอยู่เพื่อนเออ
ตาตาแตกอะครับ
อย่าทำกูอย่าทำกู
เด็กใต้เด็กใต้เมนตีนะเด็กใต้มีตีนะ
อย่าทำกูอย่าทำกูเอาดิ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 
เอาได้นะได้นะแล้ว
อันตีหมดแล้วตีหมดแล้ว
โอ้แล้วถ่ายทำไมวะเอ้ยสวยสวยสวย
แล้วใส่กันมาเพื่อนสวยงาม
สวยเป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะ
สวยงามครับผม
เกือบแตก
เมื่อวานสกัดเมื่อวาน
ไฟเดียวไฟเดียว005มึงดูสกอร์กูไฟเดียว
<laughs>
005กูยิงตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะกูเป็นคนเปิดไฟด้วยกูจะบอกให้
ซัพพอร์ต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 มาแรง
กูยิงตั้งแต่ต้นจนจบอะกู005
ป่า support มาแรงเพื่อนตอนนี้ meta ใหม่
ใช่ใช่ใช่ลินดิสก็เป็นลินดิสก็ตอบโจทย์นะเน็ตถ้าอย่างเงี้ยลินดิสอะเปิด
โอ้ย
map ได้อีกโอ้ผมโลมไม่ออกล้างไงถูกปะ
ใช่ใช่
ผมเนี่ยข้อดีมันก็มี
โลไม่ต้องออกล้างเอ้ยโลไม่ต้องออกเปิด map ไงออกล้างไปเลย
เฮ้ย
ใช่ข้อดีมันก็มีถ้าเราไม่อคติอะเปิดใจกันหน่อย
เอาเด็กต้าก่อนเตะนะ
โรเลออนโรเลออนโรเลออนดูดิดูดิโอ้โหยังโหดเลย
อ่าแตกไปเลยครับเพื่อนแตกไปเลยครับ
เอ้ยเล่นได้นะเล่นได้นะ
ว่ะ เล่นดิพี่เล่นดิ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 ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
เล่นได้นะพี่เล่นได้นะ
ติดเลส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  โอเคโอเคถอยถอยถอย โอ้ไม่ทันแล้วว่ะดอย
ไอ้นั่นอ่ะ
ผมไม่ได้วิ่งเป่าไปอะ
ดู ตอนไหน
เนี่ย
ได้ได้ได้
30 เปอร์แล้วเนี่ย
ได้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 ดูนี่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 
ไอ้ฟอร์เรนติแล้วฟอร์เรนติแล้ว
โอ้มันไปแล้ววะ
เอาปะ โห
ไอ้โรเลียนโดน nerf เน่าเลยนะตอนเนี้ย
โอ้โหนี่ไงเป็นไงล่ะนี่ไงกูว่าแล้วมันเป็นแผนการของ
มาแตก ครับ
Doyser ทำให้กูดูแย่
โอ้ได้มาโอ้ เราหนีไปหนีไป
เมื่อกี้มันได้ที่ลินดิสที่กูตายไปแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยกูวิ่งเข้าพุ่มกูรอด
<laughs>
ไอ้ปฏิหารชัดๆไอ้ชิบหาย
ถ้าเป็นนาคอสรอดนานแล้ว
ปฏิหารชัดๆไอ้เอ้ย
<laughs>
ใครมันห้าวพี่ผมจัดการให้ เฮ้ยมันหายนะเพื่อนเอาได้นะบน
เอา
อุ้ย มาร์ค
ไม่ได้มองว่ะมองคลิปอยู่
<laughs> จบแล้ว
มาร์ครับ เออสวย
ล่างเยอะปะล่างเยอะปะ
ไม่รู้พี่
ลงล่างลงล่างลงล่าง
ไม่ทันผมหรอกพี่ไม่ทันผมหรอกผมบอกเลยไม่ทันผมหรอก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 ดูดิไม่ทันผมหรอกดูดิดูดิดูดิไอ้ผมเริ่มใหม่ก็ได้นะจริงๆอะ
อย่าเผลออย่าเผลออย่าเผลอ
<laughs>
รีบเคลียร์พี่มาร์คลำเลยพี่มาร์คพี่มาร์คนี่จะถึงแล้วลำเลย
เฮ้ยเพื่อนก็ได้ละลาทีมเน็ตก็ยากหน่อยว่ะเพื่อนเน็ตตันตลอดเวลา
ดอยดอยบนดอยดอยไปอยู่ดอย
อุ้ยเราโดน
ไม่เป็นไรพี่
พี่มาโดนพี่มาโดน
เอาดิดอย
พี่มาก่อน
เฮ้ยไม่มีติแล้วนะ
มัน ulti หมดแล้วมัน
มีป่ะมีป่ะ
ulti หมดแล้ว
ไม่มีมันไม่มีติแล้ว
โอเค
เฮ้ยไม่ต้องเออดอย
เอา
อ้าว
solo queue ว่ะเฮ้ยสกัด number one
ไอ
โอ้ดอย
้ตามมันมาดิตามมันมาดิพอเลยนะ
ไม่เล่นไหนไม่เล่น
แล้วไม่มี
ตามมาดิ
ไหว
ใครช่วยล่างเลยเหรอครับผม
ตามมาดิตามมาดิ
ไม่มีใครช่วยล่างเลยเหรอครับผม
<laughs>
ทำไมมันเก่าขนาดนี้เนี่ย
ติดเลสติดเลสติดเลสเป็นไงคัดให้ดอยเป็นไงคัดให้สวยปะ ไอ้ข้างล่างนี่ได้นะเดี๋ยวมันจะลงมากันน่ะ
เราลีเราลีเราลี
น่าจะมีอ่ะ
วันเดอร์ตัวเดียว
วันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์ถ่ายมา
เอาได้นะข้างล่างได้นะ
ถ่ายมาถ่ายมา ถ่ายมา อุ้ย
วันเล็บไปวันเล็บไป
ไอ้ฟอร์เรนปีหลังฟอร์เรนปีหลังถอยเลยถอยเลยถอยเลยเยอะ
ไปโดนวันเล็บไปหลังโอ้เพื่อนโอ้
ไม่ได้อยู่นะได้อยู่นะเน็ตได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
เยอะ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  ฟอร์เรนไปนะ
อ๋อไม่มีป้อมนี่หว่า
โอ้ย
พี่มาร์คมาได้ป่ะพี่มาร์ค
ไปโยไปโยไปโย โอ้เดี๋ยวว่ะ
พี่มาร์คมาผม
โอ้โห
มาพี่มันไม่มี ulti พี่มาร์ค อ้าวอ้าวยังไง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 อะพี่มาร์คไอ้เหี้ยเราแม่งโหดป่ะพี่ผมมีเปิด
อะไรขนาดนี้เนี่ยเพื่อน ไปโอ้ย
map ให้พี่ยิงในพุ่มอะ
ของจริงอะครับของจริงอะครับ
ผมมีเปิด map ให้พี่ยิงในพุ่ม
<laughs>
อ้าวอันนี้ติดไปแล้วนะอันนี้ติดไปแล้วนะดูดอยดูดอยดอยได้เปิดใจดูข้างล่างดอยจับตาดูดอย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 
นี่ครับโทนอะไรครับ เออของจริงว่ะเพื่อนโดนยกเพื่อนโด
ดอยจับตาดูดอยอุ้ยโดนยก
เพื่อนโดนยก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าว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 
เดินมา
อ้าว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 
แหลม
อุ้ยอุ้ยเจ็บกันทั้งคู่
โอ้ผมมีชีวิตพี่
อุ้ย
ติดหมดแล้วติดหมดแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยเขาช่วยกันว่ะสองตัวนี้
เป็นยังไงอะดอยดูดิดอยดูดิดอยดอยดูเอโอดิเฮ้ยถ้ามันไม่ใช่เลนนิสมันหลบไม่ได้หรอกเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่เลนนิสหลบดอกนั้นไม่ได้โดนลำตายไปแล้ว
เฮ้ย
แม่งเอ้ยไม่น่ารับอันติให้เลย
เราวิว
ถ้าเป็นนาคอสนะเมื่อกี้เข้าไปใช่ป่ะพี่มาร์คลองนึกภาพโดนลำตายไปแล้วถูกป่ะ ดีนะเป็นลินดิสระยะดี วิ่งก็ไว
มันหมดทุกทางแล้วมันจะไม่ได้ก็ไม่ทำไงแล้ว
เอ้ยข้างล่างเจ็บมากพี่มาข้างล่างเจ็บมาก
วิ่งก็ไวเปิด map ก็มีโอ้โหตัวแม่งโคตรอเนกประสงค์อะจริงๆนะเหลืออีกอย่างทำอาหารเป็นนะ
ตายก็ได้
เนตตรงกลางเนตตรงกลางเหลี่ยมตรงนี้เนตเหลี่ยมตรงนี้เพื่อน
อ๋อ
อุ้ยทำไมเราวิ่งเวลเยอะจังอ่ะ
อุ้ย
โยโยโย
ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนไม่ต้องช่วยเพื่อนไม่ต้องช่วย
เล่นได้นะเล่นได้นะ
ดูดิดูการขายดิเนตดูดิเนตเอ้ยโห กูโหดเกินว่ะ
โอ้ตกใจเลยเพื่อนตกใจ
ถ้าเป็นทอนไม่ตายไปแล้วโอ้เมื่อกี้
เอาได้ไหมได้ไหมเพื่อนโอ
ถ้าเป็นทอนเมื่อกี้โดนเกี่ยวแบบเมื่อกี้ตายไปแล้วอ่ะถูกไหมถ้าพูดถึงอ่ะ
เฮ้ยบ้ามันก็มีสไลด์เหมือนกัน ท่าเดียวกัน
ไม่น่ารอดไม่น่ารอดโอว่าไม่น่ารอด
อุ้ยมาแรงเกิน
ไม่น่ารอดเฉยเลย
ไม่น่ารอดจริงๆถ้าเป็นทอนอ่ะตายไปแล้ว ตายมากกว่าคิวนี่นับ assist ด้วยไหมเนี่ย
โ
อุ้ยพอเล่นไปนะพี่
ไม่นับพี่ไม่นับไม่นับติดดิ
4-3 นะเว้ย
ไอ้ตัด
อะไร
4-3 นะ
หัวด้วย
โอ้โห
โอ้โห
อ้าว ช่วยด้วยพี่มาจ๋า
ช่วยอยู่ช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่เพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วตัว
ดูจะช่วยยังไงเนี่ย
โอ้วันเดอร์มันรหัส
แบกมาแล้ว
ดีไงดีไงสกัดไปแล้วสกัดไปแล้ว
ว้าวทัน มาเฮ้ยดอยดอยโอ้โหต่อยโคตรแรง เค
<laughs>
ดอยขออีกทีดอยขออีกที
ดูดิโหอย่างแรงอย่างแรงอย่างแรงไม่กลัวอย่างแรงดูดิดูดิดูกูดิดูกูดิอย่างแรงเฮ้ยกูเนี่ยอย่างแรงเพื่อน
โอ้ยแรงจัด เออครับ
อะไรกันครับเนี่ย
ดูดิเฮ้ยเฮ้ยเอาจะเอาเหรอฮะอเมซอนจะเอาเหรอ
ขายฟรีขายฟรีขายฟรีสปอร์ต
โอ้ย
เฮ้ยโดนตันพี่มาร์คพี่มาร์ครับหน่อยพี่มาร์ค
โดนไม่รู้
พี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คโอ้โห
หลับก็แย่แล้วไปแล้วครับผม
ไปแล้วหนึ่ง
ไม่เป็นไรเหลืออีก2รอบที่ตายได้อะ
ตัวไม่เงื่อนไขเยอะไปอ่ะแต่จริง เงื่อนไขเยอะมากอ่ะ
วิ่งเกือบไปแล้วมึง
เยอะเยอะเยอะไม่ได้เยอะมากพี่โคตรเยอะเลยตอนนี้แพ็คเก่าเก่งกว่านี้ แพ็คเก่านี่บ้างวัวหัวแตกได้นะ
ดูดิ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  ดูดิดูดิดูดิดู
อุ้ย
โอ้ยโย
ดิดูดิ ดูดิก็ดูเอาดิพี่ต้องหาโบทใน
เฮ้ย
เฮ้ย
พุ่มว่ะพี่เอาหน่อยดิพี่เอาหน่อยดิพี่ โชว์ศักยภาพในตัวมันเราต้องรีดเราต้องรีดมันอยู่ที่คนเล่นเว้ยการรีดศักยภาพอะ
เดี๋ยวให้เราเปิดเลยนะ <laughs>
ดูดิดูดิเนี่ยกูรีดศักยภาพมาสุดเลยเนี่ยอันเนี้ยดูดิดูดิดูการรีดศักยภาพดิเฮ้ยของฮีโร่อะ
เล่นป้าจะเล่นไปต่อปะเนี่ย
เอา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 
ระวังระวังหลังนะดูหลังให้อยู่นะ
เออแม่งเอ้ย
เอาบ้าขวา
ไอเอาดิเพื่อน
ได้
ฟอเรนติโน่ก่อนฟอเรนติโน่ก่อนฟอเรนติโน่ก่อนฟอเรนตายฟอเรนตายฟอเรนตาย
ห้าแตกเลยครับ
ลาวิวตายลาวิวตายลาวิวตายเฮ้ยดูดิ
สวย
ดูจอกูดิเพื่อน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 จับจอมาจับจอมา
โคตรแรงโคตรแรงเพื่อน แรงครับ <laughs>
จับจอมาดิ
เฮ้ยเรายื้อไหมอีกสักไฟหนึ่งสักไฟหนึ่ง
เอ้ยไม่เพื่อนจบดีกว่าเพื่อนจบดีกว่า mission สำเร็จแล้วเพื่อนจบจบจบดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยไม่จบเลยน้ำกินรออยู่ เฮ้ยเอาวันเดอร์ก่อนวันเดอร์ก่อนข้ามวันเดอร์ก่อน
เออ
กูดูดเลือดอยู่กูดูดเลือดอยู่กูกำลังไปกูกำลังไป
พี่มาร์คจุบได้เนี่ย
มาเดมาเด
<laughs>
จบแล้ว
<laughs>
น่าจะปล่อยให้ตายจริงๆเลยเขาก็เด็ก
เอออีกสิ
เฮ้ย
เออใช้ได้ใช้ได้ทีมนี้ใช้ได้
สกัดตรงนี้ได้สกัดตัวนี้ถือว่าผ่าน
เอ้ยสกัดตอนนี้เดี๋ยวมาได้อยู่
เอาเลนดิสอาร์เนสดูจากการเล่นและศักยภาพของฮีโร่ที่ผู้เล่นคนนี้ลีดมาแรงอะไร
แรงเอสแรงเอส นี่
แรงเอสเอ้ยเฉียบคมมากเฉียบคมจริงคนนี้
แรงเอส
ตาถึงอันนี้
ต้องถามดอยคนเมนลิงไงเพื่อนเขามอง
ตาถึง ตาถึงมากดูดิก็ดูดิก็ดู damage เท่าไหร่เปิดดิมีใครเยอะผมไหมเอ้ยไม่ถ้าตัดเน็ตไปนะไม่เอาเน็ตมันน่าจะเยอะอยู่
เออ
<laughs> โอ้ damage อันดับหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยเล็กลองเล็กลองเล็กลอง
damage อันดับหนึ่งว่ะเพื่อน
กดมากดมาลองน้ำกินน้ำกินมา
rank S
ได้27เองเหรอโอ
rank S ดอยไปเปลี่ยนรูปเลยไปเปลี่ยนรูปเลย
เอ้ยไม่ได้โอถ้าโอ
<laughs>
27แล้วดอย20ไม่ได้โอไม่ได้
โอ้โห
ไม่
เงื่อนไขในการเล่นมันเยอะจังวะติด
ถามต้อง ซีเรียสป่ะเนี่ย
เนี่ยลินดิสไงโอเล่นลินดิสไงถ้าตัวมันไหวอ่ะถ้าตัวมันไหวมันก็ต้องเล่นได้เมื่อเจอตัวอะไรมันต้องเล่นได้
เล่นเหมือนเดิม เออกินไงตัวชงเลยตอนเนี้ย ได้อันนี้คืออันนี้เงื่อนไขให้อีกเงื่อนนึงแล้วกันให้อีกเงื่อนนึงแล้วกัน
เออก็คือคนเล่นมันเก่งค่ะคนเล่นมันเก่งมันยังต้องเล่นได้ถ้าคนเล่นเก่งแล้วเล่น
ได้
เฮ้ยไหวแล้วดูดีว่ะ
ไม่ไหวคือเอามันลงไป F
เราต้องเจอสถานการณ์ที่เราแบบย่ำแย่มากๆโอเคงั้นเล่นให้เกมตามพวกเพื่อนเพื่อนไปแจกกันเลยเดี๋ยวเล่นให้เกมตาม
เออ เออ
บุกป่าเลยเกมเนี้ยบอกเลยว่าเวเลสตอนนี้ฮีโร่ number one รอมาก็ดีแหละ
จัดไป
พออะไรพออะไรเน็ตพออะไร
เลนกลาง เพราะมันเก่งพี่
เพราะความรู้สึกเพราะความรู้สึกความรู้สึกมันบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่เพราะแพทนี้ตัวป่ามันไอ้นี่มันแพ้หลายตัว
แต่ลินดิสไม่แพ้นะเน็ตลินดิสดีแลกตั้งโล่ลินดิสอ้อมมายิงข้างหลังได้ถูกปะ
กับตัวตาม เฮ้ยคนอ่านด้วยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
ได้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 
เก่งเกิน
เฮ้ยล่างปะ
เฮ้ยผมมาพี่มาผมมาเลยพี่มาพี่มา
นี่ดูดอยจับตาดูดอยข้างล่างดอยจับตาดูดอยโอ้โห flicker
ได้ได้ เอาเลสไปแล้วเอาเลสไปแล้ว
ได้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 เล่นได้ดอย
ไอ้แค่ลงมาก็ได้ flicker
พี่มาพี่ชาย ดอยดอยเล่นได้ดอยมีอะไรบ้างเกี่ยวหน่อยดอย
ไม่ ไม่มีดอยไม่มีอะไรเลย
เอ้ยมาเอามังกรใหญ่ได้ไหมเพื่อน
ไม่สวยอาจารย์
เนี่ยบนสองดอยตัดได้ไหม
โอ้ล่างจะแตก
ไม่ทันไม่ได้แล้ววะ
ไม่ได้ไม่ถึงอ่ะไม่มีฟงมีฟิกอะไรนั้นนะ
เดี๋ยวเอามังกรใหญ่นะเอามังกรใหญ่นะคัดให้หน่อยนะคัดให้หน่อยนะ
เอาได้เพื่อนก็ใหญ่ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
คัดให้หน่อยนะ
ได้
เอาเลย
ตรงนี้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้
ต้องเบิร์ดหน่อยนะ
ทันไปเนี่ย โอเค
ไปกลางโจะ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 
ครับได้ไหม
เฮ้ยโดนบินนะโดนบินนะเนี่ย
เฮ้ยแต่ ตาต้าติดแล้วตาต้าติดแล้ว
มันบินไปแล้วมันบินไปแล้วมันบินไปแล้ว
บูมันขึ้นบูมันขึ้น
อ๋อโอเค
เขาบูได้นะเขาบูได้นะ
แต่มันตีอยู่พี่
ไม่ทันว่ะเพื่อน
ผมรัดเล็กได้นะเนี่ย
แท็กด้วย
นี่เอามานี่
มาทัน เจ็บเจ็บเจ็บลมมันเจ็บมากลมมันเจ็บมาก
สวย โอเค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 
บินมันบินมันบินมันบิน
เฮ้ยลิโป้ปิดลิโป้ปิดลิโป้ปิด
ปิดลิปโป้ปิดลิปโป้ปิดลิปโป้ปิด
เฮ้ยช่วยพี่มาก่อนช่วยพี่มาก่อน
ดอยมาดอยมานะเล่นได้ปะ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
โอมาเหมือนกันโอมาบูอะ เฮ้ยมันเรียก 5นะเว้ยมัน 5นะเว้ย
โอ้ยมันเรียกว่ะ
เฮ้ยวิบก่อนได้ป่ะวิบก่อนดิวิบก่อนดิวิบหลุด
วิบก่อนวิบก่อนวิบ
ได้
ตำแหน่งแล้ววิบหลุดตำแหน่งแล้วเอาต่อเว้ยเอาต่อเว้ยเอาต่อเว้ยโมเล
ก่อนวิบก่อนวิบก่อนสวยสวยสวย
โมเลนโมเลนโมเลน
งโมเลงมอแสงมอแสงมอแสง
มาเต่งมาเต่ง
ไอ้ลิปโป้มาจากไหนวะเนี่ยเอ้า
โคหลังเพื่อนแหลมแหลมแหลม
โอ้โหบอกแล้วว่าอย่าหลุด position อย่า
คาต้าครึ่งหลอด
เรารีก่อนเรารีก่อน
หลุด position ผมเล่นเอา
damage
โอ้
ป้อมนะครับผม
ไม่พอว่ะ
ย
เล่นเอาป้อมนะครับผมเล่นเอาป้อมนะครับผมได้ป้อมล่างไอ้เกือบได้นะครับ
ปล่อยแล้ว
โอ้ยโอ้โหทีเดียว
ไอ้เจ้ทีเดียวว่ะ damage burst เรา
ตีได้ปะกิจ
burst ทุกชุดแล้วด้วยเนี่ยเมื่อกี้
ได้
ได้ได้ประมาณได้ประมาณ
ได้ป้อมล่างนะครับผมดูครับลินดิสเป็นยังไงล่ะผลงานลินดิสครับ ผลงานลินดิสนะ
<laughs> ซาต้าบิงแล้วเพื่อนซาต้าบิงแล้ว
มาผมตอดพี่มาผมตอดพี่มาโอ้โหโอ้โหโอ้โหเหลือ 70% Doyser ยังไง Doyser ยังไง
ขาด
Doyser
ขาด damage เสริมว่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
พี่มาร์คเราต้องพาคนไปเล่นด้วยว่ะ
มาดิมาดิเพื่อนเอ้ยข้างบนเอาดิดอยข้างบนเอาดิ
เออ ถ้ามี damage อีกนิดนึงอ่ะได้
เออใช่ใช่
มาดิมาดิได้จัดไปจัดไปจัดไป
ได้ไม่พออ่ะ
รอ
จัดไปดูดิดูดิลิปโป้ยังวิ่งอ่ะเอายังไงอ่ะเอางง
ไม่ตายวะ เนี่ย
งง
โอ้โหซาต้า
พี่หมีโดน
แชร์อยู่แชร์อยู่
พอต้าจอนโอ้โหดอยหมัดเดียวเออหมัดเดียว
อืม
เออ
ฟัน
ทำไมดอยไม่เคยเลือดเต็มเลยวะ
<laughs> ไม่ได้กลับบ้านไง ไอ้ยมันเรียกมันเรียก
ซาต้า
เฮ้ยมันเอาอ่ะ
ไป
โปรฟิกโปรฟิก
อุ้ยอะไรอ่ะดูไปดูไป
โหอะไรวะเนี่ย
ผมไม่ได้ assist ด้วย
มันแลกอย่างงี้มันคุ้มเหรอวะเนี่ย
ออกกล้องนะพี่คมแล้ว
คุ้มพี่คุ้ม
ลอง
อยากหิวแสงหิวแสง
เอ้ยเจ๊แม็กเอาใส่เต็มจัด
ผมเคลียร์ล่างอยู่นะครับตัวแบกไม่อยู่นะครับเล่นกันระวังด้วย
ได้ได้ขอหมัดเดียว ไปซาต้าโอ้โหห้าแตกว่ะโอ้โหมันจ้ำด้วยดิ
ที่ซาต้ามันบิน อย่างช่ำเลย
ดอยดอยจับตาจับกล้องดอยจับกล้องให้หน่อยดอยจับกล้องให้หน่อยดอยจับกล้องให้หน่อยดอยดอยจับกล้องให้หน่อยดอยดอยจับกล้องให้หน่อยดอยจับกล้องให้หน่อยดอยดอยจับกล้องดิโห1-1ลิปโป้กูตบลิปโป้
ตบเธอเงินนำต้อง2,000
อ่ะเห็นไหมเราอคติอ่ะดูดิก็คือวิธีการเล่นไง
ไอ้บอลเลนบอลเลนติดแล้วบอลเลนติดแล้วไอ้
โอ้ยกันเลย
ออกไป
ได้นะบนอ่ะได้บนได้นะ
เอาบนได้นะ
ดอยดูตรงนี้ดอยดอยดูตรงนี้อีกนะดอยดูตรงนี้นะ
เอาตันนะ
อ่ะวางยังวางยัง
ผมไม่พอ
โอ้ดอยต่อยแรงจัดต่อยทีข้าวเหนียวติดฟัน เฮ้ยไอ้ตาต้ามันอะไรกับผมนักหนาวะ
มาดิเดินเข้ามาเดินเข้ามาฟาร์มบูเดินเข้ามาฟาร์มบู
มันเจอหน้ามีแต่ผมเลยว่ะตาต้าได้ป่ะ
ตายเลยเลยวะเนี่ย
เอาวาร์ปอย่างนี้เหรอวาร์ปอย่างนี้เหรอ เอาได้นะ
ไอ้มึงกะโหลกกูกะโหลกกูบอกเลยเมื่อกี้
จริงอยู่
โอ้โหสวยงาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตัวหลังเกือบตาย
ได้ต่อนะมาติดตามนะ
เฮ้ย
ไอ้กูกำลังไปนะเพื่อน
ดอยเลยมาดอย
ดอยอะไรดอยไปแล้ว
โอเลนจะตาย
ดอยแทงให้หมดแล้วดอยแทงให้แล้ว
ไปอยู่ไปอยู่
ดอย
เอาเลย
ไปอยู่
เล่นได้เล่นได้
เฮ้ยมัน
ตาย
buyback กลับมานะเว้ย
เล่นได้เนี่ย
แต่โป้ไล่พี่มาร์กอะ
ลิโป้ลิโป้ลิโป้เลย
ไปอยู่ไปอยู่กิ
โหดูเด็
หมดแล้วหมดแล้วลิโป้อะ
ดูช็อตนี้เด็
ไอ้
เกิน
โดนไปดิเข้าขมับขวาเมื่อกี้ปวดหัวเลยไมเกรนขึ้นนะกูบอกเลยโดนกูทีเมื่อกี้
นี่แหละเป็นลมเลยเนี่ยทุกคน
โดนกูไปเมื่อกี้ไมเกรนขึ้นนะลิปโป้อะ
ไม่เก่งขึ้น
นี่เนี่ยดูเหลี่ยมนี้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 ดอยดอยดูดอยดูดอยดอยดอยหนึ่งลุมสองก็ไม่ว่าครับมาดิเอาสามมาก็ได้นะกูบอกแล้วตั้งแต่ต้นเกมว่าจะลุมกูมึงเข้ามาพร้อมกัน
แรงเอสแล้วยัง อยตัวนี้บอกเลยแรงเอสนะ
มึงเข้ามาพร้อมกันเข้ามาพร้อมกัน
เงินเนี่ย เงินแรงเอสมาเงินคูณสองกันตอนนี้
พลังการเงินใช่ไหมพลังการเงิน
สามตัวก็ลุมไม่ได้ตอนนี้
ตัว
ให้กันอย่างเงี้ย
โกงดอยตัวโกงจริงๆดอย
ตัวโกงจริงๆดอยดูดิการันตีโดยเฟิร์สวันนะครับดอยดอยดอยดูดอยดอยดอยดูดอยดูเอ้ย
ของวันนี่แพ้มันแพ้สามอ่ะ
จะตายไม่ได้ตายเขินเลย
เฮ้ยผมมา ดอยเอ้ยน้องกิตดูพี่มาร์คมาพี่มาร์คดูโอ้
ดูอยู่
ดูอยู่พี่
เล่นได้ได้โอ้
เพื่อนดูอยู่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 เพื่อนดูอยู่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 เพื่อนโอ้
โหดึงสามสยองขวัญ
damage กูทั้งนั้นเลยเพื่อน
สวยจัดสวยจัด
ตัว สองตัว
เฮ้ยตอนนี้ ปิดป้อมแม่งโคตรแรงเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอาจะตายแล้วน่ะ
ปิดป้อมพี่มาร์คลองใช้ยังดอย
หลบได้เฉย
ลองใช้ยัง
ยังรอยังเลยมันมี
ยังเลย
โอ้ปิดป้อมแม่งโคตรโกง
นี่เดียวอะ ไอ้ที่เอาไว้เป็นป้อมให้เป็นยิงฮะ
ป้อมมัน ใช่ ป้อมมันยิงสองทีแล้วป้อมโคตรถึก
ป้อมมัน double
ก็
เอาดิ
damage ครับอมตะพี่
ใช่ป้อมมันแบบ
มันไม่อมตะเหรอ
double อ่ะ
ไม่ออกมาแล้วอะ
มันตีสองทีแล้วก็อมตะปะจะไม่ผิด
อมตะ
มันไม่ออกมาแล้วอะ
มันจะเล่นยังไงอะตังก็ตาม9,000นะ
ขอก่อนเอามาก่อนเลย
งั้นเดี๋ยวโอขายของอ่ะถ้าอย่างเงี้ยถ้าดอยโอขายของทิ้งก็ได้โอเคมา
ตาต้า
ไอ้เหรอโอเอาเลยโอ
เดี๋ยวโอขายของทิ้งได้
เอาเท่านั่นเลยเอาขาย
เลือกมาไม่เอาโบเคนอะไม่เอาโบเคน
ไม่เอาโบเคนเอาโบเคนออกเนี่ยเอาเท่าโมเลนเอาเท่าโมเลนแล้วไปยืนเทกันเลย
อ่ะได้ เอาโบเคนออกได้
เอาไอ้เขียวๆออกด้วย
เฮ้ยเล่น
อ่ะเดี๋ยวเอาโบเคนออกมากู
เออ
มา
ขายแล้วมากูขายแล้วมาไอ้โบเลนมึงอยู่ไหน
ใส่อีกชิ้นหนึ่งอ่ะอีกชิ้นหนึ่งเอาออกด้วยอีกชิ้นหนึ่งอ่ะไอ้ตีเร็วออก
อ่ะได้ แป๊บนึงเอาเน็ตก่อน
ให้แค่ดาบขี้ให้ดาบขี้แล้วแค่นั้นพอตัวมันโหดอ่ะเล่นได้
โอ้ยแป๊บนึงเน็ตอย่าเพิ่งบวกเน็ตเน็ตอย่าเพิ่งบวกเน็ต
ตีโมเลนโอ้โห
เน็ตอย่าเพิ่งเน็ตกูขายของ
มัน
เดียว
ทีเดียว
อยู่เน็ต
ตายแล้วเพื่อน
ทีเดียว
ตายเฉย
โอ
กูขาย
เอาดา
กูเดา
ของอยู่
ร์ไปดาร์
ไม่ทันว่ะ
กูขายของแล้ว
อ่ะโอ้
พี่มากินต่อให้โดน
เนี่ยเอา
ลุยโอ้ลุยให้โอบูให้โอบู
ตอนนี้กูกิดลอมเดินเข้ามาสิเดินเข้ามาดิดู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 ดิเอามาดิมาดิมาดิมา
ป้อมโกงมาก
เอาแล้วบินภาพเตะหน้าเธอ
ดิมาดิมาดิมาดิ มาดิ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 ไปไงล่ะกูเหลี่ยมไอ้กูเหลี่ยมจนเกิดกูเหลี่ยมจน
แชร์ให้แชร์ให้แชร์ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ
เฮ้ย
เกิด
โอ้โกงอ่ะมันมีเกาะเพิ่มมา
โอ้
damage เพิ่มตั้ง5%โอโกงอ่ะไหนมาของเท่า
ไม่เมื่อกี้เพิ่งซื้อตอนตายเพิ่งซื้อตอนกระตาย
ไม่ใช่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 
ตีว่าใช้ได้แล้วกัน
โอ้จบแล้วมันเป็นของไม่เท่าอ่ะ
มาสวยจัดสวยจัดพี่
เมื่อกี้เพื่อนช่วยด้วยอ่ะไม่ใช่เนี่ย
ของกิด damage เมื่อกี้
ไม่เพื่อนไม่ได้ช่วยเมื่อกี้โอลากไปหาเพื่อนให้เพื่อนแบบช่วยแบบโดยไม่ตั้งใจไงเขาเรียกว่าเล่นเป็น
เอ้ยตาตาเกิดตาตาเกิดมันจะบินเพื่อน
เอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิเพื่อนให้มันบินมาดิ อยากโดนบินนะมึงต้องบินเข้ามาพร้อมกับลิโป้ถึงกูจะเอากูล้มอ่ะเหนียวไก่ดิเน็ตเหนียวไก่ดิเน็ต เน็ตเหนียวไก่เน็ตดูโมเลนดิดอยดอยดูโมเลนดิดอยดอยพี่มาร์กอย่าช่วยพี่มาร์กอย่าช่วยพี่มาร์กนี่ไงการันตีชนะ
โอ้ยเจ็บแคท
เอาตาตาก่อนตาตาก่อน
สวย
บาหัว
โอ้ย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 อย่าขี้ได้อย่าขี้
อะไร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 จ๊ะอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ
โอ้มันเกลียดคีไปเกินว่ะ
ถอยดีกว่า
ใช่ไหม ถอยดีกว่าเพื่อนไปกูมีคีย์ชิ้นเดียวนะกูบอกพวกมึงก่อนแล้วนะ
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยบัดเนี้ยบัดนี้
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่เล่นด้วยเล่นด้วยอย่าเพิ่งรอด้วยดิรอด้วยดิเพื่อนโม
มันฆ่าได้เหรอ
มันแงะไม่ยอมต่อยมาสักทีเมื่อกี้นิดเดียว
เลนอยู่ไหน เอาโมเลนจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอโมเลนเอ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
ง้างง้าง
เล่นง้างนานเกินเมื่อกี้
เฮ้ยระเบิดคู่โอ้โหระเบิด
อุ้ยจะตายจะตายจะตายอุ้ยตายตาย
ตายตาย
แต่ผมชิบหายแล้วชิบหายแล้วบินบินบิน
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่กูสิ
หายแล้ว
ไม่
อุ้ยอุ้ย
พี่มีพี่มี
โอ้ย
เฮ้ยผมทำอะไรอะพี่มาร์ค
พี่มี
stun stun stun
พี่มาร์ค
ทีเดียวกินไอ้สวย
เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ยเอ้ยไม่ได้แล้วพี่ผมต้องตายสักตัวหนึ่งเปล่าเดี๋ยวลินดิสไม่ได้ซีนนะพี่ถ้าผมไม่ตายตอนเนี้ย
<laughs>
ต้องตายว่ะผมว่าผมต้องตายว่ะอย่ามันไม่ได้ MVP นะเนี่ย
โอ้ย กูออกของขนาดนี้แล้วมึงให้ซีนกูเถอะ
ผมต้องตายจริงแล้วเนี่ย เออกูต้อง ซีนกูต้อง ให้ซีนลินดิสแล้วอะช็อตเนี้ย
กูทำมาตั้ง
กูต้องตาย
ห้านาทีอ่ะกูออกของอย่างเงี้ย5
ต้องตายแล้วอะ
นาทีแล้วเนี่ย
ตามมาตั้งนานเนี่ย
แรงเอสแต่กูบอกเลยจบเกมนี้ไม่ให้ก็ไม่รู้แล้วอ่ะ เฮ้ยโมเลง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 อย่าช่วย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 ดิอย่าช่วยดิอย่าช่วยดิอย่าช่วยดิยิงไปยิงไปยิงไปเป็นไง ของเท่ากันนะของเท่ากันนะ
แล้วมันยิงแล้วมันยิง แล้วมันยิง ดอยหมด
ของเท่ากันนะของเท่ากันนะ
กูแทงให้ยิงไปประมาณ10 วิกว่า
ของเท่ากัน
มาดิ ครับโอ้สโลว์ติโต
ของเท่ากันนะ
อะไรครับ
ของเท่ากันนะของเท่าอะไรครับอะไรครับอะไรครับของเท่ากัน
อะไรครับอะไรครับ
เนี่ยแรงเกิน
นะครับของเท่ากันนะครับโมเลน สวยเพื่อนสวยเพื่อน สวยเพื่อนมันตายมันตายมันตายสวยงาม
สวยงามสวยงามครับก็ตาย
สวยงามสวยงามสวยงาม
ตายตายโอ้ผมต้องตายอีกปะเนี่ยเดี๋ยวผมได้ MVP นะเนี่ย
เฮ้ยสวยสวยโอ้โหมันจัด
โอ้ย
ไอโอ้ใส่ได้น้องพี่มากัดหน้าพี่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่โดนมาเฮ้ยลิโป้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 ก่อนเฮ้ยลิโป้ก่อนลิโป้ก่อนลิโป้ก่อนเข้ามาแวะมึงเข้ามาแวะมึงเข้ามาแวะโอ้ไขแรงมากเลยเนี่ย
อุ้ยดอย ยิง ยิงหัว ไปยิงหัวยิงหัว
เฮ้ยกูแรงมากเลยเนี่ยกูแรงมากเลยอะ
ยิงหัว ยิงหัวโคตรแรง
เน็ตเน็ตกูดิมึงต้องอวยกูเน็ตมึงต้องอวยกูตามบทอะอวยกูเน็ตตามบทมึงต้องอวยกูเน็ต
เฮ้ย
เน็ต
สกัด
โอ้ยอยากแรง
โอ้ยิงหน่อยโอ้ยิงหน่อยโอ้ยิงหน่อยโอ้
เน็ตเฮ้ยกูแรงมากเบิร์นเมื่อกี้ 800อะเน็ตดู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 
โอ้ยิงนะโอ้แรงจัด แรงจัด
เน็ตเน็ตเน็ตดูดิเน็ตเป็นไงเน็ตหมดปะ
สวยจัด
สวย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 ถอยดีกว่าเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เฮ้ยโอเร็ววิ่งไปสู้แล้วโอ
เอ้ยมันออกมูลาแล้วมันออกมูลาแล้ว
เอาเพลย์เอาเพลย์โอ
ไม่ไหวไม่ไหวดอยใจเย็น
โอ้ยมันจะบินเนสด้วยดิ ซาต้ามันรอบิน
เฮ้ย
เฮ้ย Doyser มันกลับบ้านไปแล้ว
บ้านก็อยู่ใกล้ตรงนั้นมันจะวาร์ปลงอยู่วะนะ
อุ้ยดอยต่อยห้าต่อยห้าสยองขวัญ
โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้
โอ้
no
มันแรงอยู่เนี่ย
โอ้ no โอ้ no
แรงแรงแรงจัด
โอ้
จะตายกันแล้วนะเราอ่ะเฮ้ยดูเลือดเราด้วยจะตายกันแล้วนะเราอ่ะ
โอ้โอ้เกือบตาย
<laughs> เฮ้ยเรากลับเรากลับเอามังกรก่อนไม่ไหวแล้ว
เราจะตายนะเพื่อน เอาไปเอาอุปกรณ์ด้วยเพื่อนไม่ดีไม่ดีทีเดียว
เลือดหมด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 
คือถ้าตายห้านี่แพ้นะบอกก่อนนะ เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะความซวยมันจะตกที่กูเนี่ยถ้าแพ้
<laughs> เอาดิเพื่อนเปิดได้แล้ว
มาแล้ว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 เน็ตเน็ตเอาดิเน็ต
เอาฝากด้วยฝากด้วย สายเปิดแล้วออกแล้ว
แม่งหนีหมดเลยว่ะ
ซาต้าบินแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโมเลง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 จะตายเฮ้ยโมเลงจะตายโมเลนตายโมเลนตายเฮ้ย
มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คดูพี่มาร์ค
เลนตายโมเลนตายโมเลนตายเกิด
ดูกูจับกล้องกูจับกล้องดูโมเลนดูโมเลนโอ้โหเน็ต
โมเลนตายเกิด
เน็ตไม่ได้ช่วยเลยนะบอกก่อนนะเน็ตไม่ได้ช่วยนะเมื่อกี้เน็ตไม่ได้ช่วยนะคนเดียวเลย
ช่วย ดึงนิดนึงนะเพื่อนขอดึงหน่อย
ดูดิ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 กูข้างแล้วนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ข้างแล้วนะกูข้างแล้วนะกูข้างแล้วนะข้างแล้วนะ
สอนเล่นลิงหน่อย
ดูเอาแล้วกันว่าใคร
ไล่
MVP อ่ะ
คนโชว์ลิงอ่ะ
ผมยืดรอเลยผมยืดรอเลยแล้วกันยืดรอเลยแล้วกันคือเมื่อกี้ถ้าป้อมไม่แตกอะ mega kill
นักกิจไม่ตายนักกิจไม่วิ่งเข้าในบ่อน้ำมันไม่
เอ้ยพี่อย่าพูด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 ดิพี่มาร์คอย่าพูดโอ้โห
ได้ กิจอาจจะได้อยู่
MVP ว่ะ
<laughs>
เฮ้ย
ได้ ลินดิแรงเอสด้วย เนี่ยคิดดูดิ
rank S อันนี้คือไม่มีแบบเงินนำไม่มีเงินนำนะบอกก่อนนะ
ดอย แรงเอสก็ยังตอนเนี้ยดอย
ได้22เปอร์เหรอโอ้
โอ้ดอยจะเอาขนาดไหนวะ
โอ้เงินนำโคตรเยอะเลยนะ
เอา โอขายของโอ้ดอยโอขายของปะโอขายของให้แล้วถูกไหม้
โอ มันก็เลยตีไม่เข้านะ
ก็เข้าอยู่ก็เข้าอยู่ก็ใช้ได้ก็ใช้ได้ก็ถือว่าได้ rank S เดี๋ยวพรุ่งนี้ขยับเลยนะเปลี่ยนเลยนะครับไป Photoshop เลยเปลี่ยนเลย
ตอนนี้ตัวอะไรอยู่แรงเอสจังเกิลเนี่ยดอย